การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.อำนวยความสะดวกด้านการเดินทางให้ประชาชนมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปี ภาพที่เราคุ้นตากัน นอกจากขบวนรถไฟที่วิ่งเข้าออกชานชาลาแล้ว ก็คงเป็นการเข้าแถวต่อคิวซื้อตั๋วรถไฟที่ห้องจำหน่ายตั๋วแบบที่เห็นอยู่นี้ เมื่อเวลาผันผ่านเทคโนโลยีถูกดึงเข้ามาอำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้บริการ แม้กระทั่งการซื้อตั๋วรถไฟตอนนี้ ก็สามารถซื้อผ่านตู้จำหน่ายอัตโนมัติ หรือตู้ ที วี เอ็ม ได้แล้ว ประเดิมขบวนรถชานเมืองและรถธรรมดา นำร่องให้บริการ สิบ เครื่องใน เก้า สถานี ที่มีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก โดยตู้ขายตั๋วอัตโนมัติจะสื่อสารกับเราผ่านภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ใช้งานไม่ยาก เพียงกดเลือกสถานีปลายทางที่ต้องการ เลือกขบวนโดยสาร จากนั้นเสียบบัตรประจำตัวประชาชนที่เครื่องอ่านบัตร ข้อมูลผู้โดยสารจะแสดงขึ้นมาที่หน้าจอแบบนี้ ตรวจสอบความถูกต้องและจ่ายค่าโดยสารได้เลย เพียงพริบตาเดียว เครื่องจะปริ้นตั๋วรถไฟออกมาให้ทันที
การใช้งานค่อนข้างจะง่ายค่ะ สามารถเข้าใจได้ง่าย เพราะว่ามันมีเป็นตัวไอคอนมีเป็นรูปสัญลักษณ์ เราก็ทำตามขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่เขาแจ้ง คือรูปแบบมันก็ไม่แตกต่างกับการซื้อตั๋วด้วยเครื่องชนิดอื่น ๆ ที่อื่นนะคะคล้าย ๆ กัน
ก็สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยลดขั้นตอนเอ่อที่ต้องใช้ระยะเวลานานในการที่จะต่อคิวซื้อตั๋วอย่างเงี้ย
เอ๊ะอย่างช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อโควิดด้วยใช่ไหมคะมันก็เออช่วยกันป้องป้องกันในเรื่องของการแพร่แพร่ระบาดด้วย
แว่วๆว่าตอนนี้รฟท.กำลังเร่งพัฒนาระบบให้สามารถซื้อตั๋วรถไฟผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย เห็นผู้โดยสารหลายคนบอกว่าใช้งานง่าย ทีมข่าวเองไม่รอช้าค่ะ ทดลองกดซื้อตั๋วโดยสารผ่านตู้อัตโนมัติดูเหมือนกัน ใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีก็ได้ตั๋วรถไฟแล้วค่ะ
อ่า มาค่ะ ได้ตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ หลังจากได้ตั๋วโดยสารแล้ว เก็บบัตรประชาชนกลับ แล้วก็อย่าลืมนี่ ตังทอนด้วยนะคะ อย่าลืมเงินทอนนะคะ โอเคค่ะ พร้อมเดินทางแล้วนะคะ ไปเดินทางด้วยกันเลยค่ะ
แม้ว่าการเดินทางในช่วงโควิด สิบเก้า ต้องปรับตัวอยู่มาก ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างทางสังคม หรือแม้กระทั่งฉีดพ่นสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรคบ่อยๆ แต่การเดินทางด้วยรถไฟแบบนี้ ก็ยังคงเป็นมนต์เสน่ห์ที่หลายๆคนหลงไหล คุณผู้ชมที่อยากสัมผัสการผสมผสานทั้งความคลาสสิกและเทคโนโลยี อย่าลืมแวะเวียนมาใช้บริการรถไฟไทยกันนะคะ ทีมข่าวเศรษฐกิจ รายงาน